ภารกิจด่วน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มากับยาย
ย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้ภารกิจแต่เช้าน้อง
ภารกิจจะ
ให้น้องปูพาออกมาซื้อผลไม้ พอดีมีลำเช้าค่ะ ลำสามคน
มีรำตอนเช้า
ก็เลยก่อน แอนทำงาน
สามคน
ก็เลยเราก็เลยมาตามหาผลไม้ นะคะ
ไปดู เยี่ยมยามด้วย
เราไปดูกัน เพราะว่ามันจะสดนะคะ ซื้อวันต่อวัน ก็เลยให้น้องปูมาพามา
ก็มี
ถ้าเราซื้อไว้มันจะ ไม่สดนะคะ แต่เราซื้อนี่คือสด อ่ะมาถึงแล้ว เอามี
ติดตามเดี๋ยวจะไปดูเสือ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีรถเกี่ยวข้าวนะคะมาเกี่ยวข้าว ช่วงบ่ายถึงมายังถึง ไม่รู้ว่าน้องหมิวจะทันเกี่ยวข้าวหรือเปล่าต้องรอ ภารกิจ
อันนี้โล50โลนึง
งานรำเช้า จากอย่างล่ะ บักโมบักนัด บักพร้าว ทับทิม สาม
ทับทิม
อันนี้ทับทิม สามอย่างสี่อย่าง
อันนี้อัน มะนาวกับนี้จานเปล่าเลย
ฮัลโหล
ที่มีใจตา อันนี้บอก อ๋อไม่ให้มันตัดนี่นะ
อืม
อันนี้สับปะรดเมืองเลย
ตลาดเช้าเจอกันที่ตลาดเช้า ก่อนเดิน
นะ
จักอย่าง
ก็เลยไปหาโกย
ไปยังไปเบิ่ง
ไปเบิ่งกันเลย เอาไหม 3 ดีร้อย เอาพ่อจ้า เมื่อ
ซื้อกล้วยหอม
จ้า เอาคนเลยค่ะนี่นะ
มีแต่หมกหน่อไม้ ดอกผักดอกเพิกเลยเด้
เหี้ยง เหี้ยง
อืม ไปลวก
10 บาทจ้ะ
เอ้อหมู่เจ้าก็ไปลวกไปอ่อมไปหยังหั้นเด้อมีหยังแหน่
ได้แกงอ่อมได้ผักกาดกับแกงอ่อมได้
อืม
กาดน้อยไง
มาลวกกินกับป่นกับแจ่ว
30 บาทค่ะ
มาคิดเขาก็ย่างอยู่แล้ว
ฮะ
คือว่ามาคิดจะย่าง
ยังอยู่เหรอวะ
อ้อมเส้น
หอมยังหอมยังเนาะจ๊ะ30 บาท
ซื้อผัก
พอดีมารถจะเข้าตอนบ่าย ก็เลยซื้อกับข้าวไปด้วย ก็มานี่แหละมีปลา ต้มปลากับผัก
ต้มปลากับลวกผักจ้ำแจ่ว
ลวกผักจ้ำแจ่ว
ไป
ไปค่ะ
ก็ซื้อมื้อเที่ยงมื้อบ่ายมื้ออันนี้ด้วยเกี่ยวข้าววันนี้
กับข้าววันนี้
ตลาดเช้านะโอ้ย พระมาบิณฑบาต <laughs> เศร้าค่ะ หิ้วไหวอยู่บ่ ถือเอาสักของพระเจ้านี่ หิ้วได้บ่ บ่เบิด
อีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงเอาใส่มือให้แน่ ไป ตลาดเช้าแต่เช้าเลย นี่ก็มีงาน รำตอนเช้า ก่อนเกี่ยวข้าว
ก่อนรถเกี่ยวเข้ามา
ก่อนได้เกี่ยวข้าว งานภารกิจด่วนเช้านี้ มาตลาด บ้านม่วง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้แม่น้องเหมียวด้วยนะคะ วันนี้ก็ ป้าก็น่าจะไลฟ์ นะคะจัดโปรอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าป้าบอกว่าเสาร์อาทิตย์นะคะอาทิตย์นี้ก็คือจะไลฟ์
โปถล่มทลาย
นะคะ FC ก็ เตรียมนะคะ อุดหนุนสินค้า TP นะคะ กันเข้ามา
ปลาร้ามาวันที่วันจันทร์
ใช่ปลาร้ามาวันที่3นะคะทุกคนแล้วก็ป้าบอกว่าครีมทาผิวก็ นี่แหละจะมา ในต้นเดือนนี้นะคะก็ วันนี้ก็วันที่1แล้วนะคะก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคกันนะคะ ขน ชาวตลาดบ้านม่วง เดี๋ยวเราก็กลับทุ่งนากัน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มากับยา
ย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้ภารกิจแต่เช้าน้อง
ภารกิจ
ให้น้องปูพาออกมาซื้อผลไม้ พอดีมีลำเช้าค่ะ ลำ3 คน
มีรำตอนเช้า
ก็เลยก่อน แอนทำงาน
ตลาดเลย
ก็เลยเราก็เลยมาตามหาผลไม้ นะคะ
ไปดู เรื่องยาว
เราไปดูกัน เพราะว่ามันจะสดนะคะซื้อวันต่อวัน ก็เลยให้น้องปูมาพามา ถ้าเราซื้อไว้มันจะ ไม่สดนะคะแต่เราซื้อนี่คือสด อ่ะมาถึงแล้ว เอามี
ป่าจะเป็นเสือ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะมีรถเกี่ยวข้าวนะคะ มาเกี่ยวข้าว ช่วงบ่ายถึงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องหมิวจะทันเกี่ยวข้าวหรือเปล่าตอนออกค่ำ
อันนี้โล50โลหนึ่ง
ภารกิจ งานรำเช้า จักอย่างล่ะ บักโมบักนัด บักพร้าว ทับทิม สาม
ทับทิม
อันนี้ทับทิม สามอย่างสี่อย่าง
อันนี้อัน มะนาวแบบนี้จะขายเลย
ฮัลโหล
มีแต่สา อันนี้บอก อ๋อไม่ให้มันตัดนี่นะ
อืม
อันนี้สับปะรดเมืองเลย
ตลาดเช้าเจอกันที่ตลาดเช้า ก่อนเดิน
จ้ะ
จักอย่าง
ก็เลยจะหาโกย
ไปย่างไปเบิ่ง
ไปเบิ่งกันเด้อ สามดีร้อยเอาบ่จ้า เมื่อ
ซื้อกล้วยหอม
จ้า เอาพูดเลยค่ะนี่นะ
มีแต่หมกหน่อไม้ มีดอกฮักดอกเพิกเลยเด้อ ไปลวก
10 บาทจ้ะ
เอ้อหมู่เจ้าก็ไปลวกไปอ่อมไปหยังหั้นเด้อมีหยังแหน่
ได้แกงอ่อมได้ผักกาดกับแกงอ่อมได้ กาดน้อยเนี่ย
มาลวกกินกับป่นกับแจ่ว
30 บาทค่ะ
มาคิดเฮาก็ย่างอยู่แล้ว
ฮะ
คือว่ามาคิดจะย่างอยู่
ยังอยู่เหรอวะ
หอมยังหอมยังเนาะจ๊ะ30 บาท
ซื้อผัก
พอดีมารถจะเข้าตอนบ่าย ก็เลยซื้อกับข้าวไปด้วย ก็มานี่แหละมีปลา ต้มปลากับผัก
ต้มปลากับลวกผักจ้ำแจ่ว
ลวกผักจ้ำแจ่ว
ไป
ไปจ้ะ
ก็ซื้อมื้อเที่ยง มื้อบ่าย มื้ออันนี้ด้วยเกี่ยวข้าววันนี้
กับข้าววันนี้
ตลาดเช้านะ โอ้ย พระมาบิณฑบาต <laughs> เศร้าค่ะ หิ้วไหวอยู่บ่ ถือเอาซะของพระเจ้านี่ หิ้วได้บ่ บ่เบิด
อันนึง
อีกอันนึงเอาใส่มือให้แน่ ไป ตลาดเช้าแต่เช้าเลย วันนี้ก็มีงานรำตอนเช้าก่อนเกี่ยวข้าว
ก่อนรถเกี่ยวเข้ามา
ก่อนได้เกี่ยวข้าว งานภารกิจด่วนเช้านี้ มาตลาดบ้านม่วง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้แม่น้องหมิวด้วยนะคะ วันนี้ก็ป้าก็น่าจะไลฟ์นะคะ จัดโปรอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าป้าบอกว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้ก็คือจะไลฟ์
โปถล่มทลาย
นะคะ FC ก็เตรียมนะคะ อุดหนุนสินค้า TP นะคะ กันเข้ามา
ปลาร้ามาวันที่วันจันทร์วันจันทร์
ใช่ปลาร้ามาวันที่3นะคะทุกคน แล้วก็ป้าบอกว่าครีมทาผิวก็นี่แหละ จะมาในต้นเดือนนี้นะคะ ก็วันนี้ก็วันที่1แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคกันนะคะ ขนขนขน ชาวตลาดบ้านม่วง เดี๋ยวเราก็กลับทุ่งนากันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ